Dry drowning คืออะไร ผู้ปกครองควรทราบ Dry drowning เป็นการจมน้ำที่จบชีวิตเด็กชายตัวเล็กๆชาวเท็กซัส หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เขาไปว่ายน้ำ ฟรานซิสโก เดลกาโด เดอะเธิร์ด วัย สี่ ขวบ เสียชีวิตลงเมื่อวันเสาร์ หลังไปว่ายน้ำที่ Texas City Dike ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ครอบครัวของเด็กชายกล่าวว่า เด็กมีอาการท้องร่วงและอาเจียน จนหยุดหายใจในที่สุด Dry drowning จะเกิดขึ้นเมื่อน้ำปริมาณเล็กน้อย ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อกล้ามเนื้อกล่องเสียง จนทำให้เกิดอาการกระตุกและปิดทางเดินลมหายใจ และมักจะเกิดขึ้นหลังจากขึ้นจากน้ำไม่นาน ผู้ป่วยจะไม่สามารถส่งผ่านอากาศเข้าไปในปอด secondary drowning เกิดขึ้นเมื่อน้ำเข้าสู่ปอด และจะทำให้เกิดอาการปอดบวมน้ำ ซึ่งเป็นผลมาจากการมีของเหลวในถุงลม ทั้งนี้กระบวนการอาจจะใช้เวลานานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะแสดงอาการ การลงน้ำอย่างรวดเร็ว หรือการดำน้ำอาจทำให้เกิดอาการหลอดลมหดตัวเฉียบพลัน Dry drowning และ secondary drowning เกิดขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของการจมน้ำเสียชีวิต ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ผู้ปกครองมองการจมน้ำว่าเป็นกระบวนการไม่ใช่เป็นแค่ผลลัพธ์ Dry drowning และ secondary drowning อาจเกิดขึ้นในเวลาที่ต่างกันหลังจากที่ผู้ป่วยสำลักน้ำเข้าไป